ผมคิดว่าไม่แค่เฉพาะคนกรุงเทพนะคนไทยแล้ว
อืม อืมครับ
เราจะเสียงบประมาณมหาศาลในการแก้ไขปัญหาที่นี่
ครับ
ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ
อืม
ยกตัวอย่างฝายแปดแห่งที่รัฐบาลจะทำในแม่น้ำกก หลักพันล้าน
อ๋อครับ
แค่จะทำให้มันมีนะ หลักพันล้านนะถ้าแม่น้ำสายอีกอะ เท่าไหร่
อืม
แม่น้ำโขงอีกเท่าไหร่ และมันไม่ใช่ปีเดียวมันแก้เสร็จ
อืม
มันต้องหลายปี
ครับ
งบประมาณประเทศเราจะสูญเสียไปกับการแก้ไขปัญหามลพิษข้ามพรมแดนที่ เราไม่ได้เป็นผู้ก่อขึ้น อันนี้ผมคิดว่ามันไม่
อืม
อ่ามันไม่ไม่ถูกต้อง ก่อต่อทั้งคนเชียงรายแล้วก็ต่อทั้งคนทั้งประเทศนะเพราะเราต้องเสียงบประมาณในสิ่งที่เราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับดังนั้นผมคิดว่าอันเนี้ยสำคัญมากอยากให้ประชาชนทั้งหมดตั้งประเด็นนี้ให้ชัดนะว่า มลพิษครั้งนี้ มันอยู่ข้างนอกประเทศนะผู้ ก่อเหตุมลพิษเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบดังนั้นรัฐบาล ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ
ครับ
มากกว่ามาเสีย งบประมาณ